สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตรงกับวันอังคารนะครับ ก็จะมาถ่ายทำให้เห็นความเจริญเติบโตของต้นสักนะครับ สักนี้ชื่อว่าสักโควิดนะครับ ผมปลูกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสิบเก้า นะครับ ผมเลยตั้งชื่อว่าสักโควิดนะครับ สองปีนะครับ ก็บนเนื้อที่ตรงนี้นะครับ หนึ่งไร่ก็ร้อยต้นนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นพยุงนะครับ สักเราจะเห็นนะครับว่าสัก สองปีกับอีกเดือนกว่าๆเนี่ยเติบโตขนาดไหนนะครับ นี่สูงมากครับ ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับ ดูนะครับเนี่ยปลูกไว้ร้อยต้นนะครับ ลำต้นนี้ใหญ่มากครับ ใหญ่กว่ากำแขนนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ปลูกไว้เยอะครับ หนึ่งร้อยต้นนะครับ ดูความสูงของมันนะครับ แล้วก็ดูความโตของต้นนะครับ ลำต้นจะโตมากครับ นี่ครับ แล้วก็สูงด้วยนะครับนี่นี่สักสองปีนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจนะครับในการปลูกสักนะครับ สองปีสูงมากนะครับ อยากให้ทุกคนสนใจเรื่องการปลูกป่านะครับ ปลูกป่าให้กับโลกครับ คืนป่าให้กับแผ่นดินนะครับเนี่ยดูความสูงนะครับ ผมปลูกห่างไว้ประมาณสี่เมตรนะครับ ต่อต้นนะก็จะสูงแล้วก็ตรงเปานะครับนะครับ ดูต้นนี้ครับนี่และในระหว่างต้นก็จะลงขี้เหล็กไว้ด้วยครับ ถามว่าผมลงไว้ทำไมขี้เหล็ก ผมก็ให้มันล้อต้นสักครับ ให้มันสูงแข่งกันนะครับอ่ามันก็จะสูงพอๆกันนะครับนี่ต้นนี้ก็ประมาณสักแปดเมตรครับต้นสักต้นนี้สูงประมาณแปดเมตรลำต้นก็สูงครับ นี่ครับ นี่คือลำต้นของสักครับ ดู ดูว่าสูงครับ สูงมากนะครับ นี่สองปีกับหนึ่งเดือนครับ สักโควิดครับ ยุคโควิดมาดูต้นนี้ครับ นี่ก็จะเห็นว่าสูงตรงเปาครับ สูงตรงขึ้นไปเปลาไปเลยครับ นี่นี่คือสักครับ นี่ก็สักไอ้ที่เห็นนี่ก็ต้นกันเกานะครับ กันเกาก็เป็นไม้มงคล อันนี้ก็สักครับสูงนะฮะ อันนั้นก็สักครับ ตรงนี้หนึ่งไร่ก็ร้อยต้นครับ สัก สวนปอเปียวปักใจครับ